สบายดีทำโจมทู่านเนาะมินิกับตอนหักกล่องอร่อยเชนเนลยลอยมีสลอยมาหาเสาแก้วพี่น้องผัวผัวแต่อยู่48ปี่น้วเป็นกำลังหนึ่งเขาเดี่ไปน้องไปวนน้ำกันเลยมันชวนไอ้ผัวลูกแ๊บนึงเลยล่ะเดนมามันชวนมันชวนก่อนโดยสวัสดีเห็นยังอนไงนะอันนี้ฮะยาประจับเครียด์มอแรง เดี๋ยวเขาจะไปดับเกียดเราเลยไปเกลียนอันนี้บอกเกลียบแยงใส่เครียดบอนนี่นะยเไปก็ไปไปหาเครียดนี่ไปกับมูไปกับมูเนาะเลยหนึ่งเขาเนาะนี่เนาะได้ยังกินแรงจันไปจีบชานกินจ้โอจะไปหาสารเลยได้บ่กไปหาจีบสารได้อยู่บ่ได้อยู่อ้อมจะยังสารนะไม่ได้อ้อมยังอ้อมจะชื่อนี่แล้วอ้อมเตยจานน่ะเลย กอนกับกำลังก,กินข้าวกินข้าวกินข้าวออมฉานนะ่นน้องมันนี่เนาะโดยเนาะแล้วนนก็ขัวของแก้วกับเราบปได้ยู่นะโอ้เดี๋ยวนี้ผัวสารแล้วก็บเตะฮะสารนั่นนี่เนาะเจ้าบอสสารหรือผัวผัวเออเจ้าก,ก็เป็นโอเคเลยไม่ได้เป็นเลย เด็กื่อจะอภิมุ่งไม่ใช่กันไม่รู้ไม่น่าจะไล่ผู้เขียนอากาศแบบมีหลายบ่กวันใดไลยแล้วหลายคนจับหลายคนไปหาโดยไม่ทันกับคนนั้นได้เนาะฉันาะ ไปแบบมือเปหากันเขียนไปขมือเจ้าหนาวบ่าตอนนี้บอกอะไ็นะมงเฝนไฟขับเนี่ยนะห่อนบอเ,าเ,าาเ่าเข้าเข้านี่แล้วแกกินาาไปเลยกินจานแกงจานสาดไปเมื่อกี้นี่แหละขาบไปอม <c oughs> สาดอมาไหนะเธอได้อีสา,า,ถถาดเธอนม่มีอก,กันบ่ อยู уров, then, hey, ่ดงกันแล้วเห็นนผู้บออเจ้ากับดังไฟสิบวกควายนี่เลยเนาะโดยลมเด้เนาะลมเลย่ปิชุดเจ้าคือปูเจาะเต่าห่างไม่เป็นเจาะเต่าห่างอะไรเจาะป็นง่ายเจ้านี่คักปันไหนดนี่แค่ขุดละมงไปฮันแล้วก็เจาะขึ้นไปกานไฟใหม่เดนฉันย้ำลมนี่แม่คนผ้าดังนั้นเต่าห่างเนาะยารไฟใหม่เพื่อนเขาเั็นบุ้งหยาอะไรจะตาย อันนี้ใครแน่ภาพบมุ้งใหญ่ชั้ใหม่ถเปลี่ยนแล้วแน่ปิวขึ้นไปก็เรียบร้อยแล้วแต่ว่านีตัวอะไรเพื่อภาพบนหยาอะไรเชื่อเพิ่งยังดีเลยจุกไม่เปล่นหรือตาวางรออ่าเพื่อเห็นเนาะเลยเห็นก็น่จะเป็นอยู่บ้านนี่เมื่อไปเห็ดป่รอเพื่อดำสั่ เอาใส่เตาห้างเหตุผลคือบอเลื่อนมุงหยาือกเลื่อนมุงหยาแล้วมันจะใส่แบบพวกรเแบบนี้นี่ค่ะมันเป็นพ่นเป็นรูปลงบนนเนาะเจาเอไ้อมุงหยาท่เังท่ต้อะไร่าฮ่าฮนาฮ่าฮ่า่าฮ่าฮ่ร่าฮ่าฮ่่ะฮ่าฮ่คฮ่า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 ก่าฮ่าฮ่าฮ่า่าฮื นี่ือได้เลยะ่ให้สบายมันบ่เปลืองฟื้นดีนะว่เข่ามันก็ขึ้นเป็นแป๋เลยไปกันเกตกับไ้มือแรงไปกับโมลายคนอยู่เมื่อวนนี้บ่ได้ไปหามาขายบอสันนะ <mail> มัน,นบอสลายก <m> ันได้ลายนคล้ายมันบอสเลยเอ้ยส่วนหหา่เจบบ้าบุคอยได้ไปขายว่ะฝากคนอื่นไป <m> ไปคือกัน คือว uh, ่ามิจจะฝากเขาสิ่ป่ะได้หน่อยก็ฝากเดินกันได้ซีห้ากล่องกลับไปก็จะเอาเงินนำอยู่มาฝากนะจ๊ะฝากนำก็ให้ให้เงินอยู่สมุดสมุดว uh)> ่าได้คือใครบนแดงซีกล่องนี่จะเอาจากกล่องนึงเอเอาให้เขากล่องนึงเขาซ้อนกันเขาซ้อนกันเนาะว่ได้ ไม่ได้เอาไม่ได้เอาดอกซอยกันผักใช้ชื่อแล้วก็คลายให้กันนี่เองกันเลยที่ผมเอาตัวนึงเนาะคือว่าเอาไว้นนั่นนะช่างเฮาโจเขาเป็นขายเครื่องขายของกินกําไรอะไรบ้านเฮามันเป็นแนวนั้นแต่ว่าคนที่เขาใช้ชีวิตแบบดั้งเดิมแบบอันเจ้าจะจะพวกคนรวยกันแบบนี้ยไง มีแต mm ็แบบเออที่ไปที kind of ่มั่นซอยกันมั้งสัสนื่อนี่คำว่างานซอยเดี๋ย้วน้ได้ายเหนอหเจ้านางเฝ้าไฟได้ดีขนาดครละโอ้เฝ้าเข้าในแล้วชุกเนาะโดยลมเใช่ละลูกเจ้าอีนางน้อยนยูพูดเลยยูยิงไครเลยยูขึ้นยา ผัวเมียกระพิดกันจริงคือเพื่อนหลังเก้าคอยว่าคอยหัวใช่คอยมาหาสุกรี่กับเพื่อนหลังข้างนี่ผิดกันเนาะมันมาเมื่อกี้เดี๋ยวเพื่อนหลังนั้นอีกผิดกันคู่มือเขาเพชรเพื่อนหลังนั่งผมอยากยู้ใจกันเลยนะจะมีเรื่องอะไรบ้างข้างขึ้นใช่ไหมพี่ผัวเขากินเหล้าแล้วก็พิษกันเจ้ากระพิดอยู่กับผัวจ้ะกระพิดอยู่เออดังบ้าดังหมดผิดกันผู้คนดูจากทีวเราบุคอยสิเป็นคนนั้นอ่ะ เงี้ยเด้อเป็นโรคอะไรยังเบียดหายนะเห็นเูมก็ดีดีไปยังนึ่งเลยเกบดเรานะคนโบปากคนโบปากที่หายใจได้เนาะเก็บไวในใจแล้วเนาะดคืออาออไม่นี่คอยมีเงื่อนมามาฝากมาต้อนเลยก็มีเด้อเพราะว่าอันนี้ก็ว่าจะเอาไปซื้อเพิ่ยุ่ขกงกิน เช่เอาล้วใชก็นี่คือเงินมักแน่มันก็เห็นมาแห้งนะเดี๋ยวสสกแก้วเดี๋ยวนี้น boundaries. ้อเเดือดากอันตเที่ยวมาใชครับน้ำน้ำบาดาดในก้อนนั้นทังเลยให้เป็นเอาฝากให้ไปเอาแก้วแน่พอดีน้ำบดาลแล้วใจงานเรร้อยเสร็จเรร้อยก็เรือยอายุจันหนึ่งเียวมาให้เสาแก้วพอได้จือประด็ไปหน่วเือ ยังกะแล้วแต่อยากซื้อที่มันมีประโยชน์กับพ่อกับั่วเม้นเอาไปลินไหรยาเนาะยาเรียว่ลินดอกโอ้เวลานีไฟเดอขอผใจแล้วด้อเอาไปซืดออยู่ที่กินเอาแต่สิ่งที่มันมีประโยชน์คือเหลือประเด like ็งแปลงนั่มันเป็นยังตามที่เราต้องการนั่นแหละเด้อคือยมซื้อยาเป็นไข่เป็นน้าแล้วแต่ เป็นมอบใ้เจ้าแล้วนี่จะเป็นของผู้ใหญ่ใจดีคนให้เอามาเป็นตุลาให้เขาบอกว่ามันจะนําบาดาลแก้วก้อนเขาต้องเบิ่งีอย่างหลายอย่างเลยแต่ว่าสําเร็จเร็บสิ้นนําบาดาลของเขาน้องวันเขานลองแก่นเขาน้องดินแต่ว่าเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยกับใสได้ปกติแล้วนะาพี่น้องนี่จะต้อขอคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะใจลลายๆเด้อพ้อเออเอาสั้นแล อะอเนาะดกว่าได้เงินไ้ซื้อจุนเตือครอบครัวเนาะด้วยอันซ่าไปมอนี้หันไปได้ไปหาอย่างขายเนาะจักเมื่อเรไปได้ไปหาป้านนี้ก็ห้อยู่ในขายอยู่บะไปตลาดเมื่อกี้ก็ไปตลาดไปขายเครียดโอ้เขียดไปขายไปหาเขียดนี่หามาขายบอก ได้ลายละพานเนาะได็ดได้จะได้ค่ะได้ชัมนซิบลาอลไรเข้ากันมี่บอกจ้า่อมันอึดเข้ามืดเดือนนี้ก็อึดแล้วมือเดือนนี้จะอึดปะโดยมีจะหาว้มันบอกหาเงินว้มันบอกหาเงินซื้อกินเข้ากิโลแบบเดียวแบบก้อเยมันอึดนะมือเดือนนี้เราอึด เพราะว่าเรายังม oh. ีเขาเปลือกอยู่ตอนนี้นยังยังสียังสีเอาบ่โดยอืมเอามีแต่นั่นแหละซื้อเขาเปลือกไว้ก็ซื้อแหนไหนมันสิได้เงินโอ้แล้วแต่นะอืมแล้วแต่เจ้าเด้อเชื่อได้คนคนแบบเานี่้เราต้องใช้เงินคุกยี่หรับใช้เงินมีเหตุผลเขาเอินะคนแบบเจ้าเราก็เป็นคนที่ทำตโวอยู่คนที่เออว่า โอเคเคร้ขึนะ้นถัดไมามีดจ่านนเนะแยวนีออ้นี่จะทำตคนไ,งไ,งไงม่ะามปากเนาะเด้ใช้ให้บัเดียวห้ยู่บห้ยุ่<ไ>งโ<ง>ดนให้ด้นึงเนาะได้อันนี้มันเป็นเรื่องทม้งวาสาคนยังนะไมีแนวอยู่แล้วนะใจะจะแปลงร่างเนาะ เยพยา,า,า,ายายอกคนหลายคนช่วยเขาล่ะชกเราวันไหเขานะยังม่นั้งใจช่วยมันเ่มเนาะความร้อนมล้เลือันจายอันนี้ก็เบิด์ไปไปอย่างในฝืนนี่ล่มมาคปุ่นจะได้หากเกลียวค้างก็กได้หรอบอร่แล้วตะกี้อยูน่นี่มีเมือนต่อเปบ,บ่บ่บ่มีมันคือคอยเดเก่าที่ว่าฟัง น้งอง<ห>อะไย่างก็เราผู้ต่รโลนๆนึ่งเลยแม่เราเอาผัวอยู่นั่นเราเอาน้องอยู่กับไม่เท่าใช่ซื่ออีกได้แก่นซื่อแก,นก่แกนบปล่ตาลันโลน,นั่นก็เพื่อนที่พุ่นนะบุม๊มบินน้องแก่นนี่ได้คนละอันผัวแดงๆหน่อยหนึ่งอะนะเคยเอาเงินมาให้ตอนนั้โบเฮนที่นี่แถวๆนี่นะว่าเป็นกระพพาะอะ บ่มีคนเป็นกำพร้าด้วยเนี่ยมีแต่ลงแก้วนะถึงกับเด้อบ่ไม่แต่ลงคนนะเอ้ยเคยซื้อเหนียวน้ำเราอยู่น้องนั่นบ่มีคนแม่ตายป๊แม่หันเอาผัวอยู่เวียงพอได้ส์พอเอาเมียใหม่อะไนพราะเป็นกำพร้าเพราแม่ปลากรั้นเชื่อเน่ะจะไปอยู่น้ำไผ่ก็กำพร้าเพราแม่ยังมีแม่นบ๊อปเด้อเชื่อจริงไลย อ่ะนะฮะชื่อเสิดชื่อเสดบอกโดยเขาอยู่งพูดอยู่คนหัวแดงๆดอกตาลุโลแล้วเลี้ยงน้องเราตอนนั้นเราเอาน้องเราเดี๋ยวนี้เขาไปยู่ที่นี่แล้วเขาไปใส่เขาไปอยู่กับแม่เขาแล้วเออเห็นบ่าคนนั้นลราซื่อยังก่อยักเละเอื่อยแล้วนะเอื่อยแล้วฮะโอ้โหกันลืมขนาดเจ้าอยู่บ้านยังลืมค่อยเคย เพื่อนใหม่เรา้วยเลยแล้วเรียกน้องขันเอานมมานั่นให้น้องกินนะกาบรีเราับบส่งสิอางใดเนาะเพรานเราอยู่แถวนี้มันบอกบอนะบาเห็นเพื่อนเขาเขาเมื่อแล้วเขายุหน้าพุ่นแม่แม่ไม้ค่ะแม่ไม้เขายุหน้าไม่เท่าไเลยแม่ของลูกแม่ของแม่เราไงแม่ของแม่ั่นก็ไปอยู่กับแม่เขามดอ แม่เอาไปยูดามิอแล้วเนาะเลยไม่เท่าลยกะกับเราหัลน์แต่ก็น้องเนาะเขาอยู่กันสามคนเนาะเลยมันจะได้ดีแล้วเนาะเอาไปยูดามินเลี้ยงน้องหันเอานมไปหาเงินซื้อไปซ่อนไปอย่างเราไปหาเงินนั้นเพื่อจะซื้อนมกามลี่ให้น้องนะเลยชีวิตตะละคนเนาะอือโอ้ไปแต่อีกต้นขนาดนางน้องกนันนะเนงูนะ อีเออเคยเอาเงินมาหายเราได้ตอนนั้นเราเราทั้งน้ำตาแม่เราหันไปเอาผัวไหมเนาะมันลายมันลายจนจำเขาได้ตอนนั้นจำได้เคสแต่บอกบูจูซื่อน้องช่วงนั้นน่ะแล้วเราไปอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะโดยเออก็ดีใจน้ำที่เราได้ไปต่กลับตาไปอยู่กับแม่เรากันอืมขันวานนั่นแหละที่แ้ไปหาแล้วขึ้น้องอัดน้องแต่คึ้เห็นน้องอยู่จ้อยๆแล้วคนหัวแดงๆหนึ่งหนึ่งแล้วเนาะ หน้าเราไปตายทุ่มเลยตัวนั้นนแล้วอมทุกตลอดเลยนะโอเคเอาชาวแก้วก็จะก็ยูดีไม่แห้งเด้อโด้ยเขาแบแห้งๆอันนี้ก็เขาบอกขอบใจปีนี้ใจดีน้องพี่น้องนอโอุปธรรมชาวแก้วขอบใจหลายๆเด้อด้วยด้วยตลอยกับจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องเลยพอกันไม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้กับเขาเกาเขาบาสบายดีพี่น้อง